รถไถแชมป์เข้าใหม่ครับ YTO MF 504 ครับ สภาพเหมือนใหม่ครับผม สภาพ 99% ได้เลยครับผม ดูดอกยางครับ ตุ่มยางนะครับ ตุ่มยาง มีเวทถ่วงด้วยนะครับ ผานหลังเป็นผาน CMT ครับ ผาน CMT สวยๆ มีคัดท้ายอยู่นะครับ ยังไม่ใส่นะครับ เพราะว่ารถไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ครับ ไม่ค่อยได้ไถ ไม่ค่อยได้ใช้ เหมือนใหม่ครับผม สภาพคันนี้เหมือนใหม่เลยครับ ใช้งาน 200 ชั่วโมงครับ ใหม่มากๆ อันนี้โรตารี่ครับ โรตารี่ 185 นะครับ ปั่นนิดเดียวครับ ปั่นนิดเดียวนะครับ โรตารี่ของ PPK นะครับผม ใช้งานนิดเดียวครับ